วันนี้ ติดตั้งภาคไฟฟ้า fishman นะคะ แล้วก็ลูกค้าให้ใส่สาย Equalizer ด้วยค่ะ ตัวนี้เราจะ test ผ่านตู้อะคูสติกนุกนะคะ รุ่น นี่ค่ะ SA40 ตัวนี้ มีแบตเตอรี่ในตัวนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เป็น fishman
อันนี้ปรับกลางหมด Phaser tuner volume treble แหลม เบส รุ่นนี้เขาจะไม่ให้ middle กลางมาเพราะว่าเวลาลดแหลมมันจะเป็นเสียงกลางทันที เนี่ย เพราะว่าเขา balance มาให้เรียบร้อย
ค่ะ ร้านเราก็รับติดตั้งพร้อมปรับ setup ให้เรียบร้อยนะคะ สนใจก็สอบถามมาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ